สำหรับการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช นายไกรศร วิศิษฎ์วงศ์ก็ระบุว่าสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งก็คือในเรื่องของปริมาณฝนที่ตกลงมาในพื้นที่ และอิทธิพลพายุที่เข้ามาในพื้นที่ตามฤดูกาล แต่อย่างไรก็ตามสำหรับการบริหารจัดการน้ำในปีนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ เนื่องจากว่ามีการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนอย่างเต็มกำลัง ในขณะที่บริเวณพื้นที่รับน้ำไม่ว่าจะเป็นปากพนัง เชียรใหญ่ เฉลิมพระเกียรติชะอวดเนี่ยนะเหล่านี้เนี่ยเป็นพื้นที่รับน้ำทั้งสิ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งปากพนังซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำและในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับในช่วงของน้ำท่วมที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับปากพนังเป็นพื้นที่หนึ่งของนครศรีธรรมราชที่ได้รับผลกระทบและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลานี้นะครับก็ค่อยๆที่จะคลี่คลายไปแม้ว่าบริเวณปากพนังฝั่งตะวันตกจะเป็นพื้นที่ท้ายน้ำที่ได้รับผลกระทบและเวลาเกิดน้ำท่วมขึ้นมาเนี่ยนะครับการระบายน้ำจะช้ากว่าพื้นที่อื่นๆ แต่อย่างไรก็ตามในเวลานี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็กล่าวว่าก็ได้มีการเร่งนะครับเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่แล้วนะครับโดยความร่วมมือของทุกภาคส่วนเลยนะครับในขณะที่ผู้นำชุมชนท้องถิ่นเนี่ยก็มีความสำคัญเหมือนกันนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะไม่พูดถึงคงจะไม่ได้สำหรับพี่น้องอาสาสมัครและประชาชนในพื้นที่ที่มีการร่วมกันบริหารจัดการน้ำนะครับส่งผลทำให้การบริหารจัดการน้ำโดยภาพรวมในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นครั้งล่าสุดนั้นเนี่ยนะครับเป็นไปด้วยดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังเนี่ยนะฮะก็มีการแก้ไขปัญหา แล้วก็เร่งระบายน้ำให้ออกจากพื้นที่โดยเร็ว แล้วก็ลดระยะเวลาของการท่วมขังนะครับรวมไปถึงผลกระทบนะที่จะมีต่อประชาชนมีการกำหนดจุดระบายน้ำนะเพื่อให้ครอบคลุมนะฮะแล้วก็มีการวางแผนการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งด้วยนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเมื่อเกิดสถานการณ์น้ำท่วมแล้วเนี่ยนะอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเราก็ต้องมีการเตรียมการรองรับสำหรับการเกิดภัยแล้งเหมือนกันสำหรับนครศรีธรรมราช